สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักงานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ด้ามสั้นต่อท้ายพับ อันนี้เป็นใส่ชุดหญิง cz สี่ห้าห้า ลำหนานะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ ลองครอบไกนะครับ ตัวนี้ครอบไกใช้ของเดิมได้เลยนะครับ หรือใครอยากสั่งเป็นของอลูเพิ่มก็ได้นะครับ อลูไม่ขึ้นสนิมนะครับ มีสีเงินสีดำ สีแดงนะครับ นี่เป็นท้ายท้ายพับที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงหลังแข็ง ท้ายเหล็กนะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.